สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่องยานี UK ค่ะ วันนี้ยานีมานั่งอยู่ในโรงปลูกผักนะคะ ก็ วันนี้อุณหภูมิในโรงปลูกผักเนี่ย 40 องศานะคะ ด้านนอกเนี่ยประมาณ 20 กว่าองศา แต่ด้านในนี่โอ้โหร้อนมากเลยค่ะ เก็บความร้อนได้ดีเลยนะคะ โรงปลูกผักของยานีเนาะ ก็วันนี้ยานีจะมาเก็บผักบุ้งค่ะ ก็เป็นผักบุ้งแก้วที่ยานีปลูกเอาไว้ได้เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เก็บกินได้แล้วเนาะ ก็พอดีว่าเมื่อกี้ยานีแกงส้มปลากระพงขาวใส่หน่อไม้ดองไปค่ะ แล้วก็ยานีคิดว่ายานีจะมาเก็บผักบุ้งไปผัดผักบุ้งไฟแดงกินกับแกงส้มของยานีเนาะ เพราะว่ามันเข้ากันมากเลยค่ะสองเมนูนี้นะ ก็โอเค เดี๋ยวยานีจะให้ดูผักบุ้งงามๆของยานีนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวยานีจะเก็บตรงนี้ก่อนเลยนะ อันนี้เป็นกระถางที่ ยานีปลูกเอาไว้พร้อมๆกันกับฝั่งนี้นะ แต่ว่า ต้นฝั่งนี้นี่มันจะอวบๆกว่านะคะ ยานีก็จะเก็บเลย ยานีก็จะเก็บ ตัดผักบุ้งเนี่ยเว้นข้อเอาไว้สักข้อสองข้อนะคะ เพื่อที่จะให้ผักบุ้งเขา แตกยอดใหม่ออกมานะ ยานีก็จะ เก็บ แบบนี้ค่ะนี่นะ บางต้นเขาก็เริ่มจะ แตกยอดออกมาแล้วนะคะ ตามข้อเนี่ย นี่ค่ะ ผักบุ้งยานีก็จะมี แมลงมีหนอนบ้างนะคะ ที่มา กินใบนะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า ยานีไม่ได้ใช้ ยาฆ่าแมลงเลยนะคะ เพราะว่า ยานีปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ใส่ถาดเลยค่ะ ก็ยานีปลูกผักทั้งหมดนี่เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ไม่ใช้ ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ เคมีฆ่าแมลงนะคะ เพื่อ สุขภาพของเรานะ เราจะไม่ใช้สารเคมีในการปลูกผักกินนะคะ กินสดๆ แบบไม่ต้องล้างเลยก็ได้นะคะ <laughs> แต่ยานีล้างก่อนนะ กลัวว่ามีแมลงอะค่ะ นี่ ยานีจะเลือกเก็บเฉพาะ ต้นใหญ่ๆนะ ต้นใหญ่ๆอวบๆ ต้นเล็กๆก็ ปล่อยให้เขา อวบใหญ่ก่อนแล้วค่อยเก็บ เนาะเพราะว่ามันเยอะค่ะ เก็บไปทีเดียวเยอะๆก็กินไม่ทันนะคะ นี่นะ เก็บเพลินมากเลยค่ะทุกคน <laughs> โอ้ เดี๋ยวยานีก็จะไปเด็ดใบ ที่ โดน แมลงกินออกเนาะ ผักบุ้งนี่ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะทุกคน ถ้าเขาตัดได้แล้วเราต้องรีบตัดนะ เขาจะได้แตกใหม่ให้เราได้กินค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดมันก็ไม่แตกเนาะ ผักอะไรที่กินได้แล้วก็เก็บกินค่ะ เขาจะได้แตกยอดใหม่ อย่างโหระพากะเพราแมงลักนี่ก็เหมือนกันค่ะ ยิ่งเก็บยิ่ง แตกงามนะคะ โอเค อันนี้ที่เหลือยานีก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวยานีจะ เก็บอีกฝั่งหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ยานีก็เก็บผักบุ้งแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วนะ เดี๋ยวยานีกินไม่หมดค่ะ เอาไว้ มาเก็บคราวหน้านะ เก็บสดๆ เอาไปผัดสดๆ จะอร่อยกว่านะคะ ก็ อีกอย่างหนึ่งผักบุ้งเริ่มจะเหี่ยวแล้วนะคะ ยานีจะรีบไปผัดผักบุ้งไฟแดงกินข้าวแล้วค่ะ ตอนนี้หิวมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ